สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโควิดในเดือนธันวาคม มาดูว่าเดือนนี้สถานการณ์ของโลก มันจะเป็นอย่างไรนะคะ มันจะดีขึ้นไหม หรือว่ามันจะแย่ลงยังไง เดี๋ยวเราเปิดไพ่ดูกัน ค่ะ ไพ่สามใบนะคะ ที่เลือกออกมา ช่วงแรกๆเนี่ยดีนะคะ สถานการณ์ของโลกเหมือนจะดีขึ้น เหมือนจะดีขึ้น แต่ แต่นะคะ แต่แล้วก็ต้องผิดหวัง อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างนะ ทำให้เหมือนกับว่าสถานการณ์ที่เราคิดว่ามันจะดีอ่ะ มันแย่ลงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ป๊อกดูนะคะ ค่ะ ไพ่ป๊อกก็ที่เลือกออกมาก็จะบอกว่ามันเกิดจากการเดินทางนะ การเดินทางแล้วก็การสังสรรค์นะคะ เออ การสังสรรค์ การเดินทาง เนี่ยมันเหมือนมันเป็นเคราะห์นะ เป็นเคราะห์ และดูเหมือนว่า ก็ยังต้องพึ่งการรักษานะคะ และดูเหมือนเหนื่อยอะ ยัง ยังเหนื่อยอยู่ ก็คือยังไม่ดีค่ะ และนี่ก็คือคำทำนายสถานการณ์โควิดนะคะ ในเดือนธันวาคม และก็ออกมาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ สนใจกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ